สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
สวัสดีครับผม
มาพอกันกับย่ามมื้อแลงเนาะ มื้อนี้อยู่อยู่อยู่แปลงผัก พากันมาเฮ็ด แปลงผักครับ เฮ็ดเอ่อแปลงไปแล้วสอง สามสามยังบ่ทันได้แต่งนะครับอันนี้จะมาเอาผักมาลงก่อน นี่ครับ ตั้งกล่องจักหน่อยเนาะ ตัวนี้เป็น ผักที่ แช่น้ำไว้แล้วอันนี้เป็นผักหอม หอมหัวแดงนะครับหอมแดง ส่วนตัวนี้จะเป็นผักหอมป้อมผักหอมป้อมเพิ่นใส่สีไว้น้ำ อันนี้สิเป็นผักซี่ ครับผักซี่ก็ แช่น้ำไว้คือกันนะครับเพราะว่าผักตรงนี้มันเป็นผักที่เกิดยาก เดี๋ยวสิลองมาเปิดเบิ้ง อันนี้ไว้นะครับ อืมนี่ครับ ผักที่ แช่ไว้ ก็ เบิ่งแล้วก็สีรู้สึกว่านี่ครับ เขาจะมีหากนะครับ หาก หากเขาจะปงนะครับเขาจะแท่งหากขึ้นมา อันนี้ได้ขึ้นหนึ่ง ได้สองขึ้นครับย่ำย่ำมาแรงได้สองขึ้นสองขึ้นกับมือหนึ่ง ก็เอาตั้งแต่ นี่ครับ หัก เอาตั้งแต่ต้นมันยั่งเนาะ ต้นบ่ยั่งก็ บ่บ่ว่ากัน รดน้ำกันครับ ชโลมน้ำก่อน อันนี้ที่ปลูกผักหอม หอมบัว หอมแดงนะครับ
ลองแปลงลงเงินบอก สามแปลงแล้วบอกที่นี่
เอาเอาซ้ำนี่ก่อน อันอัน
ใส่ปุ๋ยเลยป่ะเนี่ย
อันนั้นตาก ตากดินก่อนเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเลยก็ได้ เอามีแนวพันธุ์ผักมาปลูกหลาย มีหลายก็อยู่ร้านค้าพุ่นเหรอวะ ถอดเกิบดีกว่า ถอดเกิบมันง่ายง่ายกว่า อันนั้นจะใส่ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยห้องพื้นครับ ว่านปุ๋ยห้องพื้น เอาปุ๋ยห้องพื้นแล้วก็มาเอาคาดกวาดกวาดเกาะเกาะ อันนี้ได้ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นเนาะครับ อันนี้ ก็จะเอา ข้อเอา บ่บ่ให้หากมัน บ่บ่ให้ดินถมเนาะ อันนี้สูตรของผมดอกว่าคิดว่า ก็คงจะห่างกันนี่ประมาณสัก สิบห้าเส้น สิบห้าเส้นได้ซ้ำใดก็เอา ฮอดใส่ก็เอา อ่า ส่วนทั้งขอบมันนี่นะผมผมจะว่านผักกาด ผักกาดนี่บ่บ่จำเป็นต้องว่านในแปลง แปลงนี่ว่าจะปลูกหรือว่าจะบงเนาะครับ
โอ้ได้เหงื่อหย่อนเลย
ไม่ ขยับเท่ากับออกกำลังกายดิ ปักลงไปเลยครับ ก็บ่เคยเฮ็ดหรอกครับเออเคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ บ่ไอ้ ไว้เป็นบ่บ่แม่นเป็นผู้ลงมือแบบนี้ก็คือ ผู้ลงมือก็สิแม่นผู้อื่นนะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเพิ่นปลูก ถ้าเฮ็ดให้ยายโตปลูกก็แม่นยายโตเป็นผู้ผู้ปลูก ผมเป็นผู้ขุดแปลง ห่างบ่นี่สามนี่ เอาซ้ำนี่ล่ะนะครับยามมันแตกออกมาก็สิพื้อออก ขนาดจะ อีกจักประมาณอาทิตย์หน้านะครับค่อยจะเห็นผล คิดว่านะ ติดบ่ติดกะ แล้วแต่เพิ่นสิให้กิน <laughs> บ่หวังผลหยังหลาย คำว่าลองผิดลองถูกนี่บ่ผิดครับลองผิดลองถูก ลองคำว่าลองนะครับเพิ่นว่าลองผิดลองถูกว่าซั่น ลองนี่มันได้ทั้งผิดแล้วก็ได้ทั้งถูก ลองแล้วผิดก็ได้ไม่ใช่ว่าจะถูกอย่างเดียว ลองแล้วถูกก็มีเนาะ เพิ่นจังไปเอิ้นว่าลองผิดลองถูก ถ้าบ่ลองก็บ่รู้มานี่ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น <laughs> ไม่ทำไม่เป็นว่าดิ <laughs> มันที่สุดบ่ละแซก
เป็นอะไรทั้งนั้นแล้ว
ได้เท่าใดเอาซ้ำนั่นเนาะ กันได้เท่าใดก็เอาผักหอมป้อมมาวันต่อ
ถ้าแปลงเหลือก็ซื้อเนี่ยไปแปลกก็ปลูกไปแล้ว เหลือหลายเนี่ยไปดิ เพื่ออันนี้เอาเท่าที่แบบเจ้าของกินหรือพ่อพ่อบอกไป
อันนี้หอมหอมหอมนี่กินดี
เดี๋ยวคันพ่อไปเบิ้ง พ่อต้องไปเบิ้งเองอีก
ในผักในผักก็ซองละ สิบบาทครับ บ่แพง ไม่แพงไม่แพง พอซื้อมาปลูก อันใกล้จะได้เครื่องแปลงแล้วครับ อันนี้จะมาตัดตัดตัดไอ้นั่นมัน ตัดเครื่องทั้งปลายมันออกให้เหลือตั้งแต่เครื่องทั้งหยาอ่าทั้งหากนะครับ คำนะครับมาปลูกคำอยู่ในใต้ไฟพุ่นละ ใต้ไฟก็สร้างหัวเนาะไปได้ไปใส่บ้านเฮา ออกมาจากห้องเฮ็ดงานครับวังคำนี่ ยามกลางเว้นก็เฮ็ดงาน ยามเช้ายามแลงก็มาเฮ็ด งานกิจกรรม แบบนี้นะครับ ยามมื้อเช้าก็ไปวัด ก่อนจะไปวัดก็ลุยยกหนึ่ง นะครับถ้าตื่นเช้าเด้นี่ <laughs> ถ้าตื่นสายก็ ตื่นสายก็เอาไว้มื้อหน้าค่อยเฮ็ด หรือว่าโอกาสต่อไป นะ
อ๋อ โอ้ โอ้ นี่สิมุน
ถูกปะ
ปลูกเลยพ่อ
อืมมันสิพ่ออีหลีตัวนี้ ถ้าคันพ่อส้มนี่ก็เอาบ่บ่ปลูกต่อละ ส้มนี่ก็ น่าจะพอดีนะ ปลูกไปปลูกมา
ตัวนี้ห้องนาเดียว ผักกาดเสียมมาเพื่อสิลุกไปบง
เอาเอาผักกาดมาวันห่างๆอ่าวันวันวันขอกขอกมันตามตามคู่มันน่ะ บักทั่วบ้านไหนลง หัวกับบ้านเห็ดไก่กับ ไก่กับมะกวน
อยู่หน้าบ้านก็มีแล้ว ห้องสูงขยะได้ไหมพ่อ ตรงไหน
สุมเลยเนี่ย
เหลือกวางเดียวให้มัน สิได้เขี้ยวมันเป็นแปลน
เดี๋ยวเก็บไม้กัน มันนี่ควนได้ดังเจ้าของ
ลมมันไปทางผู้เดียว
เพราะมันควนได้เจ้าของ ต้องค่อย เขาเก็บซุ่มนี้แล้วครับ บ่พอครับ หนึ่ง สอง ขาดอยู่หกหัวครับ เหลือหกหัวค่อยสิพอ แปลงนี้ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบแถวผมนับอยู่ยี่สิบยี่สิบคุ้มสามยี่สองสามหกสิบหัวครับ แปลงนี้หกสิบต้นนะครับ เป็นหกสิบต้น อันนี้จะ หว่านผักหอม ตัวนั้น เดี๋ยวจะ เรือเรืออยู่ปลายมันเอาไว้ไว้ละ ตัวนี้สิหว่านผักหอมป้อม ผักหอมป้อมเครื่องหนึ่งแล้วก็ไปผักซี่เหล้าเครื่องหนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็ แช่น้ำไว้ซ้ำกันนะครับมือเดียวกัน
แต่หากบ่
เราผมจิบ่ท่านได้ คิดว่านะครับบ่ท่านได้หดน้ำ จะ หว่านซะก่อน หว่านในมัน หว่านในมันเหรอให้ มาหดเราขี้ดินมันสิได้ถ่วมในมัน ได้เท่าไรก็เอาครับอันนี้ อันนี้ไอ้มันมันบ่อยู่ในซ่องนะครับ บ่หวานทาง บ่หวานที
ได้พวกเครื่องแปลงมัน
บ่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 พอ ถ้าที่หลาย มันก็ต้นแรก ต้นมันแลบคือต้นมันอ่าน้อยแล้วต้นมันขิง มันก็สิขี้กันอยู่ ถ้าห่างหลายก็เปลืองเนื้อที่ โอ้ได้หลายอยู่เด้ล่ะ
หลายเหรอ
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ เอาละครับ ก็เป็นขอบเขตเดี๋ยวเอาบัก ผักชีเหล้า ผักชีเหล้ามาต่อเลย โอ้
โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ ห่อน้อยๆห่อละสิบบาท
สุดสุดพอดี ฮะผักชีลาว
แตกหักบ่เนี่ย
ยังยังยัง ถ้าวันในแห้งๆเนี่ย ซุ่มผักหอมป้อมนี่มันก็สิใช้เวลาอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นนี้ก่อนมันสิแตก อันนี้เอาที่เล็กหน่อยผักชี ก็เอา เอาให้มันไอ้ ไปเลยล่ะให้มันสุดเลย เอาแค่นี้พอ
ผักชีมันต้องทีๆเนาะ
แม่น ผักชีมันมันแหลกมันต้องการที่อยู่แล้ว
นี่มาลงเอามาลงส่วนนี้จักหน่อยตอนนี้พอเหลือปะ
อันนั้นเที่ยวผักอีตูไปใส่
อ๋อ
เรียบร้อยครับ อ่าต่อไป ต่อไปต่อไป อันนั้นเอา เอา เอา น้ำหดมันจะยุบลง นี่เพิ่นเขียนอยู่ว่าผักอีตูอันนี้ยังนอนหมักยังไงเนี่ย
ผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีนมันบ่
มันก็เป็นเม็ดว่ะ เพิ่นว่าผักบุ้งเด้ล่ะถามหาผักบุ้ง
เออผักบุ้งกะ เอาไปใส่ไปเลย
ผักบุ้งกับผักบุ้ง
อันนี้ผักอีตู อันนี้เป็นในผักอีตู
ผักอีตู
ในผักอีตูนี่มันบ่ได้ใส่หลายหรอกครับผักอีตู
บ่ต้องใส่หลายก็ได้เนาะใส่จักหน่อย
เฮาก็ เอานี่ละเอาต่อจากผักหอม บัวนี่ละ จงไว้เครื่องนึง เอาผักอีตูนี่มัน
แตกคักเดียว
เฮาเฮาจะไป บงนะครับ วันนี้ผักกาด เดี๋ยวจะเอาผักกาด
โหระพาก็มี
ผลผ้าอันบ่
เด้อยู่ซ่องพุ่นโหระพา เออเออ
อันนี้เป็นในผักกาด นี่ละอัน อ่าให้กันเนาะนี่ท่านหรือว่า บทเรียนที่ว่า อัน ขอนิ้วเดียวนะ ขอนิ้วเดียว อ่าให้กันเนาะ ที่ว่าอันไปขอในผักมาปลูกนะครับ แล้วก็เอามือ อันอมอมให้ อมให้ อมให้มันไอเปียกและบาดนี่ ไปจุ่มลงในผัก ในผักติดมือขึ้นมา เกิดขึ้นมาก็เป็นแนวกินแล้วครับ วันที่ดอกนี้วันนะคะ มันขึ้นมาเพราะ
พอดี
กันมันตีงำหอม เข้ากะ อันนี้ หวานบ่นะ บ่หวาน
บ่บ่บ่มันสิแซมหลายโพดพอแล้ว
บ่บ่หวานมันมัน มันตีนั่นกันมันตีงำกัน
เพราะว่าเราเราเอาไปบ่งแล้วเราจั่งหว่านอีกก็ได้
เดี๋ยวบานนี้มันเหลือผักอย่างนี้ อันนี้ผักหอมผักหอมนี่บ่
บ่ทันได้ลงก็ได้
บ่นั่นดอก แตง หมกทั่ว
อีตู เออโหระพา
อีตูนั่นแล้ว
อันนี้โหระพากับผักบุ้ง
โหระพากับผักบุ้งกิน
ลงผักบุ้งแล้ว
โหระพา
กับโหระพา โหระพาก็ลงจัก แขนหนึ่งก็พอแล้วมั้ง
อันนี้ผักบุ้งกิน อ่ะพอลง แปลง เอาแปลงนี้เนาะผักบุ้งกินเนาะ
แม่นลงเต็มแปลงเลยก็ได้
อันนี้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
ใส่แล้วพ่อใส่แล้ว
เบิดแหละผักบุ้งจีน อ๋อ ผักหอมป้อมสุดอยู่เนาะ
สุดปะ
โหระพา โหระพานี่เฮาเพื่อเพื่อสิมาบ่งเนาะ โหระพาเอาใส่ใส่มุมพุ่น โหระพาเอาใส่มุมนี่ <laughs> มันได้จากต้นแล้วนี่ โอ้ย <laughs> เอาเอาแต่ข้างๆเนี่ย เบิดล่ะ
โอ้สิบบาท
สิบบาททำเนี่ยอ่ะ
<laughs> เอาละ
อ่ะ เหลือผักยังอีก อีอีตู ผักกาดอยู่ใส่กู
ผักกาดอยู่ในซ่องหน่อยๆไหม
ฮะ
ซ่องดำๆถุงหน่อยๆ
อันนี้ตู้
พวกป้อมยังใส่ถุงเสีย
โหระพาเอ้า ลงมองแล้ววันนี้
ถุงซ่องดำๆเห็นอยู่นะพ่อจับอยู่บางกี่นะเดี๋ยว
อันนี้ผักอีตู
บ่
มันเขียนว่าผักอีตูตัวนี้ เป็นอีตู เอ้าผักกาด
เบิดบ่ฮึ
ฮะ วันบ่ทันได้เบิดเนี่ย
นี่ถุงส่งพอบ่
เอ้าข้างหัวมัน
<laughs> เดี๋ยวก็เห็นดอกมือน
บนนี่นี่นี่
เพิ่นเดีย
อันนี้เอียงตัวนี้เห็นบ่มันผักกาดผักกาดนั่นนี่
แม่น
ผักกาดเอาใส่นี่ มันบ่ยากเด้ อันเฮาเก็บกินเบิดแล้วเฮาปลูกใหม่ก็ได้ ผักกาด ต่อจากไอ้โหระพา
บรรยากาศยามมื้อแลง เดือนมืดบ่เมื่อเดือนนี้
เบิดแล้วผักกาด
อืม เดี๋ยวพ่อจังไปหาแนวมาลงอีกบัดนี้
อ่าอันนี้มาเบิ่ง หดน้ำแล้วมันสิยุบลงไป อื่นค่อยจะเอาเฟี้ยง เฟี้ยงใส่ ร้อยบ่
บ่บ่บ่เลย
บ่ร้อยนะเนาะ ฮอดนี่เห็นบ่ผักกาดผักกันนะ
แม่น
อันต่อไปเห็นเป็นผักชีเนาะ ผักชีลาว
แม่นครับ
ตัวนี้ผักชีลาว ของมันลงดินแล้วมันต้องเกิดนะครับ ลงดินแล้วเฮาหดน้ำใส่มัน ขั้นตอนน้ำก่อนว่านหรือว่านก่อนน้ำ ผมว่านบ่น่าจะมีปัญหา ว่านก่อนน้ำ เข้ามาหดน้ำใส่กับเปียกคือเก่า คือเอาหดน้ำเราก่อนค่อยว่าน มันค่อยในมันอยู่บ่ มันก็
มันก็บ่ไปไสได้คือนี่ล่ะมันก็อยู่ อยู่ในแปลงนี่ล่ะ
เอาซ้ำนั่นก่อน อ่าตัวนี้ผักบุ้งเห็นบ่
แม่นครับ
นี่ผักบุ้งจีน ปลูกครั้งแรกก็กันที่ผักบุ้งจีน
จังว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิขึ้นบ่
แต่มันน่าจะปลูกง่ายครับอันนี้ พอดีได้ ให้กระต่ายใบเตยน้ำ
บ่ บ่มั่นใจว่าเขาเจ้าสิแช่น้ำก่อนคือจั่งถั่วเขียวคือจั่งถั่วงอกบ่นะ อันนี้เราก็ใส่ดินแล้ว
โอ้ยใส่เลย บ่ลองบ่รู้
เบิดบ่พ่อ นี่ได้ล้างโอ่งไว้ มื้อเช้าจั่งปั๊มใส่เนาะ
ตัวนี้ผักกาด บ่เคยกันบ่คือก็จะว่ากันเด้อครับ นี่ผัก โหระพาเนาะมึงนี่เนาะ
แม่นบ่
อันนั้นผักอีตู ฮอดนี้ อันนี้ว่าง จังค่อยหาแนวมาใส่มัน ได้ไปหดผักหอมแบบนี้ หดน้ำไว้ อันนี้ผักอีตู อีตูอยู่หม้อง
พ่อหดขึ้นมาจักหน่อยเด้อล่ะ
โอ้เดี๋ยวเอาบ่ได้หดขอบมัน มันมีผักกาด
เออผักกาด อยู่อยู่เนาะบ่ได้ไปสร้างใด พู้นแหล้วบัดมันเขียวขึ้นมาพู้นแหล้วเนาะ
โอ้ยทำนี่ก็เขียว อะ มันจบก่อน
โอเค เสร็จ
อันนั้นก็ต้องติดติดละ
ภารกิจมื้อนี้
ภารกิจมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ อ่า มาเฮ็ดเกษตรอันนี้ขุดตั้งแต่ปุ่นอันตั้งแต่ อันก่อนไปวัดเนาะครับมาขุดแปลงสองแปลงสามแปลงสี่แปลง อันนี้ พ่อใบเตยมาขุดต่อนี่ มาขุดต่อได้สอง อันนั้นแกน แช่น้ำแล้วอันบ่
มื้อนก็น่าจะลงอยู่
ขุดมืออื่นมืออื่นต่อไป
เอาอีกสองแปลงหรือแปลงหนึ่ง
ที่ที่ที่ได้อีก
เอาอีกแปลงหนึ่ง
แปลงหนึ่งฮอดนี้ สองแปลงเอามาฮอดไอ้ต้นอันนี้พอดี
อืม
เอาแปลงสั้นๆครับบ่ได้เอาแปลงยาว เอาพอได้กินนะครับบ่ได้เฮ็ดขาย บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดพ่อพอได้กิน
ว้าย
อ่า เดี๋ยวจังค่อยคิดว่าตอนนี้เราได้ผักหยังแล้วระบาดนี้ค่อยไปซื้อมาเติมนะครับซื้อมาเติมให้มันเต็ม ว่าเพื่อนว่าบงบงก็บ่ได้ยากขี้ดินเฮามีอยู่ เบิดมื้อนี้ ห่วย มอง ขุดมันบ่อึดเด้
<laughs>
<laughs> เอาไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้ยาวยาวพอสมควรเนาะ
สามสิบนาที
สามสิบนาทีกะมีแต่คลิปยาวคลิปเฮ็ดเพลงกะชั่วโมงหนึ่งครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ